สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับคุณผู้ชมแก้ปัญหานะครับที่ว่ามีเพื่อนนะครับหรือคนอื่น call เข้ามานะครับแล้วไม่แจ้งเตือนนะครับในระบบ Android นะครับส่วนมากจะเจอใน Android เนาะก็ถ้าใครใช้ Android นะครับลองทำตามผมดูนะครับวิธีแก้ไขไม่ยากเลยครับเพียงไม่กี่ขั้นตอนก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมมาที่หน้าโปรไฟล์นะครับแล้วมาที่หน้าหลักนะครับแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับผมมุมบนนะครับขวามือสุดเป็นรูปฟันเฟืองนะครับแล้วก็ไปหาคำนี้ครับอ่าหมวดหมู่การตั้งค่าพื้นฐานแล้วก็มาที่การแจ้งเตือนครับผมนี่ครับอ่าพอมาแจ้งเตือนแล้วนะครับให้คุณผู้ชมสังเกตก่อนนะครับแจ้งเตือนมีติ๊กถูกอยู่เปล่าถ้าไม่มีให้ติ๊กถูกเข้ามานะครับหลังจากนั้นเลื่อนลงมาครับมาหาคำว่าโทรนะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับจะมีคำว่าโทรให้เราคลิกเข้าไปเลยอ่าเราก็ให้เรามาเปิดสวิตช์ให้หมดเลยครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนยังไม่เปิดนะครับมาเปิดเลยครับตรงนี้ครับหรือเปิดอยู่แล้วก็ลองสลับสวิตช์ดูนะครับเราก็เปิดแบบนี้นะครับเขาจะมีบอกนะครับแสดงบนหน้าจอล็อกนะครับสมมุติว่าถ้าเราล็อกอยู่เขาก็จะแสดงให้นะครับอันนี้แสดงป้ายกำกับไอคอนหน้าจอโฮมนะครับนี่เข้าไปดูนะครับเขาจะเขียนเลยครับป้ายกำกับหมายเลขนะครับป้ายการแจ้งเตือนนะครับไม่ต้องแสดงป้ายกำกับในที่นี้ก็เอาเป็นป้ายกำกับหมายเลขนะครับผมอ่าหลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาอีกครับมาดูตรงนี้ครับโทรครับการโทรเห็นไหมครับให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับอ่าพอคลิกเข้ามานะครับเขาจะมีให้เราเนี่ยครับให้เราสลับสวิตช์เห็นไหมครับในที่นี้ให้เรามาดูตรงนี้ครับเสียงเรียกเข้าเห็นไหมครับตรงนี้นะครับสั่นปิดอยู่นะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนต้องการจะให้สั่นด้วยนะครับก็ให้กดตรงนี้นะครับเปิดสวิตช์นะครับเสียงเรียกเข้าตรงนี้เราสามารถดูเสียงได้นะครับผมเนี่ยครับเป็นเสียงนี่คือเสียงนะครับผมอ่าโอเคอันนี้ผมก็จะพามาตั้งค่าทีเดียวไปเลยเนาะโอเคครับอันนี้ก็คือถ้าเราต้องการให้สั่นก็มาที่สั่นได้เลยแต่ในที่นี้ผมขอปิดนะครับผมส่วนตรงนี้สำคัญสุดนะครับถ้ามีคนโทรมานะครับคือเขาจะแจ้งเตือนเลยนะครับถ้าเราปิดอย่างนี้ไม่เตือนนะครับผมต้องติ๊กอย่างนี้นะครับถึงจะเตือนขึ้นมานะครับผมอันนี้คือวิธีการนะครับแก้ปัญหาที่ว่าคอไลน์นะครับแล้วไม่แจ้งเตือนในระบบ Android ลองเข้ามาดูตรงนี้ดูนะครับแล้วลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับผมก็ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผมส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับทาง เอ็น เอ็น สอนคอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้แล้วก็ คุณผู้ชมคนไหนนะครับ หรือน้องๆคนไหนต้องการที่จะให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปโอได้นะครับ แล้วผมก็จะมาบอกนะครับผมหรือถ้าผมยังไม่รู้ ผมก็จะไปหาข้อมูลมาให้เพิ่มเติมนะครับผม เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ